สวัสดีค่ะ
เลยค่ะ
ครับผมนายวสันต์ขันธมีครับ
นายกิติชัยปาทองครับ
ผมนายวราพลบุญมาครับ
ฉันนางสาวเกวลิน แต้ไพบูลย์ศักดิ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวพลอยพุ่มรอดค่ะ
ครับในปัจจุบันนะครับเราเข้าสู่ยุคที่เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญในการดำเนินชีวิตนะครับปัญญาประดิษฐ์จึงมีบทบาทสำคัญนะครับในการเปลี่ยนชีวิตปัจจุบัน รายงานนี้นะครับจะนำเสนอ อธิบายถึงประวัตินะครับ และการพัฒนาของเทคโนโลยี กลุ่มของเทคโนโลยีที่มีผลต่อความคุ้มครองทางกฎหมายสถานะทางกฎหมาย สิทธิและความรับผิด และสถานะทางกฎหมายที่จะนำมาใช้ กับเทคโนโลยี แนวทางการคุ้มครองทางกฎหมาย และแนวทางในอนาคตของปัญญาประดิษฐ์ครับ
ข้อหนึ่งค่ะ แนวความคิดในการคุ้มครองปัญญาประดิษฐ์กับนโยบายทางกฎหมาย นับตั้งแต่ปีค.ศ. 1942 ที่นักเขียนนวนิยายวิทยาศาสตร์ได้ตั้งกฎ3ข้อสำหรับหุ่นยนต์ ทุกวันนี้เราได้พบเห็นหุ่นยนต์ในโรงงานอุตสาหกรรมมากขึ้น มีบทบาทมาทดแทนแรงงานมนุษย์ และถูกนำมาใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งรวมถึงการนำปัญญาประดิษฐ์มาใช้ในชีวิตประจำวันในรูปแบบต่างๆ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต แต่นับทั้งนี้ทั้งนั้น ย่อมเกิดการแข่งขัน และย่อมเกิดปัญหาต่างๆ ตามมาทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นการนำระบบอัตโนมัติมาใช้ ปัญหาเรื่องสถานะทางกฎหมายของปัญญาประดิษฐ์ ปัญหาเรื่องความรับผิดต่างๆ ที่เกิดจากการละเมิดของ AI รวมไปถึงการควบคุมด้วย ซึ่งเกิดการคุกคามขึ้นในอนาคต
ศึกษาเปรียบเทียบ กับแนว ทางการ คุ้มครอบ ตามกฎหมายในต่างประเทศ ผู้อ่านสามารถศึกษาได้จากสไลด์นี้ แต่สำหรับหัวข้อที่สำคัญที่กล่าวคือประเภทและสถานะทางกฎหมายของปัญญาประดิษฐ์ในปัจจุบันมีสองข้อด้วยกัน คือประเภทของปัญญาประดิษฐ์และสถานะ ปัญญาประดิษฐ์สองข้อ นี้แปลงพูดกัน แต่มีความเสียหายเกิดขึ้น ใครเป็นผู้รับผิดชอบและรับผิดชอบแค่ไหนอย่างไร คำตอบคือผู้ประกอบกิจการที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้ออกแบบเทคโนโลยี ผู้ผลิต ผู้จำหน่าย ต้องจัดให้มีการประกันภัยความเสียหายที่เกิดขึ้น
3การศึกษาเปรียบเทียบ กฎหมายที่เกี่ยวข้องในประเทศ สำหรับประเทศไทยนั้นมีรายละเอียดของกฎหมายที่นำมาปรับใช้การคุ้มครองปัญญาประดิษฐ์ได้หลายเรื่องดังต่อไปนี้ คือการคุ้มครองสิทธิปัญญาประดิษฐ์ และความรับผิดเมื่อเกิดความเสียหายต่อผู้บริโภค เมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้น ให้ฟ้องคดีแพ่งได้
สรุปและข้อเสนอแนะนะครับ จากปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นจากนวัตกรรมเหล่านี้ทำให้เห็นได้ว่ากฎหมายที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบันนั้น ไม่สอดคล้องต่อการกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาในอนาคต รัฐควรศึกษาปัญหาทุกอย่างให้ถี่ถ้วนร่วมกันกับทุกฝ่าย และกำหนดแนวทางใหม่ที่สอดคล้องกับแนวทางในระดับสากล การกำหนดให้สถานะทางกฎหมายของปัญญาประดิษฐ์ให้เป็นบุคคลอิเล็กทรอนิกส์นั้น มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับการควบคุมปัญหาของปัญญาประดิษฐ์ต้องจัดให้มีกฎเกณฑ์ทางศีลธรรม ในการประมวลของผลของปัญญาประดิษฐ์ และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย ต้องเป็นไปตามมาตรฐานขั้นต่ำของกฎสหภาพยุโรป นอกจากนั้น <coughs> ถ้าปัญญาประดิษฐ์ที่จะต้องผลิตและใช้งานเป็นประเภทที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้า และอาจส่งผลกระทบต่อสังคม จะต้องเข้าสู่ระบบการยื่นจดทะเบียน เพื่อตรวจสอบคุณลักษณะและมีการควบคุมการใช้งาน ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ